สวัสดีค่ะ เจนแคทนิสพีเจ คลิปนี้นะคะเจนจะมาเปิดแพ็ค clubselections ยูเวนตุสค่ะ ตัวที่เจนเล็งๆไว้นะคะก็คือวลาโฮวิดกับป็อกบาค่ะ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันค่ะว่าจะมาหรือเปล่านะคะ ไปกันเลยค่ะ เปิดได้3ครั้งนะคะทุกคน กดแล้วนะ2 3ไป คนแรกจะเป็นใครนะคะ ปรึ้งเซเรียอิตาลี5ดาว เบอร์อะไรคะ ปึ๊บผู้รักษาประตูนะคะเชดนี่ค่ะ โอ้ประตูมานะคะ IDJ นี่ประตูมาบ่อยซะเหลือเกินค่ะทุกคน ไม่เป็นไรค่ะ ปลอบใจตัวเองนะคะ เฮ้ย นี่กดเลย ปั๊บ คนที่สอง จะมาหรือเปล่าคุณมุมพาม ปรึ้งเซเรียอิตาลี5ดาว เบอร์9ค่ะวลาโฮวิดนะคะ มาค่ะวลาโฮวิดค่ะเอ้ยมาแล้วหนึ่ง เหลือพี่ป๊อกบานะคะ ครั้งสุดท้ายไปลุ้นว่าพี่ป๊อกบาจะมาหรือเปล่านะคะ ครั้งสุดท้ายจะมีดวงหรือเปล่านะคะ กดเลย ป๊าบ มาลุ้นกันค่ะ ปรึ้งเซลาอิตาลี4ดาวโอ้โห4ดาวนะคะเบอร์20ค่ะมิเลตินะคะ โอ้ my god ได้วลาโฮวิดคนเดียวค่ะที่เจนอยากได้นะคะป๊อกบาไม่มาค่ะ คนสุดท้ายยังเป็น4ดาวอีกนะคะ อย่างนั้นก็ได้มาตัวหนึ่งไม่เป็นไรค่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเจนต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะหากเพื่อนๆชื่นชอบนะคะเจนฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องแคทนิดด้วยนะคะบ๊ายบาย